นุกคิดคณิตศาสตร์เรื่อง โจทย์ปัญหาการหาร วันนี้น้องๆจะได้สนุกคิดกับโจทย์ปัญหาการหาร คุณครูและเพื่อนๆรออยู่แล้ว ไปตะลุยโจทย์กันเลยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกับครูที่ไรต้องเรียนเรื่อง การหาร แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนักเรียนน่ารักมาก นักเรียนเรียนการหารมาจนครบละสำหรับนักเรียนป .4 เนี่ยตอนนี้เราเรียนเรื่องการหารอะไรมาบ้าง การหารที่ตัวหารมี 1 หลัก 2 หลัก 3 หลักพอแล้ว แต่นักเรียนคิดว่าจริง ๆ แล้วเราจะมีตัวหารมากกว่า 3 หลักได้ไหมคะ 4 ได้ไหม5 ได้ไหม6 ได้ไหม7 ได้ไหมคะ กี่หลักก็ได้ถูกไหมคะ ใครเคยมีเรื่องเกี่ยวกับการหารเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง มีไหมคะ ต้องมีอยู่แล้วแหละ อ่ะโยโย่
จากการไปเที่ยวครับ
การไปเที่ยวยังไงเช่น
สมมุติสองคนไปเที่ยวที่เดียวกัน แล้วก็หารกันจ่ายครับ
อ๋อใช่ ถูกต้องให้2อ่ะคนอื่นอีกสักตัวอย่างหนึ่งมีไหมคะ ในชีวิตประจำวันมุกค่ะ
การแบ่งขนมค่ะ
การแบ่งขนมเช่น สมมติไข่มุกมีขนมอยู่กี่ชิ้นดี มีอยู่ 12 ชิ้นให้เพื่อน 5 คนให้เพื่อนคนละกี่ชิ้นดี ให้ชิ้นเดียวได้ไหมได้สิ ถ้ามีขนม 12 ชิ้น มีเพื่อน 5 คนให้แค่คนละ 1 ชิ้น เท่ากับว่าไข่มุกก็จะเหลือขนมอยู่ กี่ชิ้นคะ 7 ชิ้น แต่ไข่มุกจะแบ่งให้เพื่อนกี่ชิ้นดี คนละกี่ชิ้นดี 2 ชิ้น 2 ชิ้นมี 5 คน ก็จะเสียขนมไปทั้งหมด 10 ชิ้น แต่ว่า2 ชิ้นก็เป็นของใครแทนไป ของเจ้าของนะคะ ของน้องมุกแทน อ่ะโอเค เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างคำถามนะคะ ง่ายๆ ให้คำถามละ 2 คะแนน ใครตอบได้ให้ชูมือนะคะอ่ะ กลุ่มที่ 1 ใครจะจับให้ครู โยโย่นะ โยโย่นะอ่ะ โยโย่บอกว่ากลัวมากคำถามข้อที่ 1 ถามว่าพ่อให้เงินต๋อง 33 บาทสำหรับซื้อกระดาษโปสเตอร์ ถ้ากระดาษโปสเตอร์ราคาแผ่นละ 4 บาท จะซื้อได้มากที่สุดกี่แผ่น เมื่อกี้ครูเห็นโยโย่ชูก่อนโยโย่ตอบว่า
8ครับ
8 แผ่นได้มากที่สุด8แผ่นทำไมถึง8แผ่นคะ
เพราะว่า4คูณ
4คูณ8ได้
32
32แต่คุณต๋องเขามีเงินตั้ง33 บาทเท่ากับว่าต๋องจะ
เหลือเงิน1บาท
เหลือเงิน1 บาท1 บาทเอาไปทำอะไรดีหยอดกระปุกใช่ไหมคะเอาไปให้เพื่อนได้ไหม ได้ไหมคะไม่ได้เงินของเราใช่ไหมคะโยโย่กลุ่มที่
1
1โอเค คำถามที่2มา P นะคะ P จับได้คำถามที่ว่า มีนักเรียน42คนในการจัดทีมเล่นเกมนะคะแต่ละทีมต้องมีอย่างน้อย6คนใน1ทีมต้องมี6คนครูต้องการจัด7ทีมครูถามแค่นักเรียนว่าพอหรือไม่พอชูมือพร้อมให้เหตุผลค่ะต้องให้เหตุผลด้วยนะคะ P ค่ะ
คูณ7
พอหรือไม่พอทำไมถึงพอเพราะ ครูต้องการกี่ทีม
7
7ทีมแต่ละทีมมี
6
6คน7คูณ6ได้42พอไหมคะพอดีเป๊ะเลยเกินไหมคะไม่เกินขาดไหมคะไม่ขาดคำถามสุดท้าย หมู่ที่3ใครจะจับคะอ่ะพี่กันค่ะ มีคน18คนแบ่งไปนั่งในรถนะคะรถแต่ละคันเนี่ยได้ไม่เกิน4คน มากที่สุดเนี่ยได้แค่4คน จะต้องใช้รถกี่คันจึงจะประหยัดที่สุด
5 คันครับ
ให้พีนะคะเพราะว่าเมื่อกี้พีตอบมาว่า5คัน โอเคอ่ะอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างโจทย์ง่ายๆทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์ไม่ยากหรอกค่ะแต่แค่ตัวเลขมันมากขึ้นพอตัวเลขมันมากขึ้นเหมือนที่เราเคยทำเราควรจะทำยังไง
หารยาว
ใช้วิธีการ
หายาว
หารสั้นได้ไหมคะ ได้ค่ะแต่ถ้าตัวเลขมากๆนักเรียนก็ใช้
หายาว
การหารยาวยกตัวอย่างโจทย์เลยนะคะ โจทย์แรก ให้นักเรียนดู และครูก็จะแจกใบงานให้นักเรียนด้วย ครั้งนี้เราจะไม่แจกเฉยๆ ให้ช่วยกันจำโจทย์ค่ะในใบงานนักเรียนกับโจทย์บนกระดานของครูเป็นโจทย์เดียวกันนะคะ ทดสอบความจำและความเข้าใจ อ่านโจทย์ให้เข้าใจจำสิ่งต่างๆที่โจทย์เขากำหนดมาให้ได้ไม่รู้ว่าข้อความทั้งหมดนะคะคือจำโจทย์ให้ได้ใครที่คิดว่าตัวเองแม่นในเรื่องของการจำโจทย์ละให้คว่ำกระดาษลงครูจะถามคำถามทีละข้อใครตอบได้ให้ชูมือขึ้นคำถามข้อที่1ครูถามว่า โจทย์กำหนดไข่ไก่มาให้ทั้งหมด กี่ฟองอ่ะโยโย่ตอบ
575ครับ
575 ฟองโยโย่ คำถามที่ 2กำหนดไข่ไก่มาให้575 ฟองแล้วใช่ไหมคะ และโจทย์กำหนดว่าเขานำไปจัดใส่อะไร เขาจัด อย่างละกี่ฟองอ่ะมุกค่ะ
จัดใส่ตะกร้าละ50 ฟองค่ะ
จัดใส่ตะกร้าตะกร้าละ
50 ฟอง
50 ฟองคำถามที่ 3 โจทย์ถามว่า อะไร อ่ะน้ำหวาน
จัดได้กี่ตะกร้าและเหลือไข่ไก่กี่ฟอง
โจทย์ถามกี่อย่างเนี่ยกี่คำถามเนี่ยสองคำถามคำถามแรกคือ
2
จัดได้กี่ตะกร้า
ได้กี่ตะกร้า
จะจัดได้กี่ตะกร้าและ
เหลือ
เหลือไข่กี่ฟองคำว่าเหลือไข่ไก่กี่ฟองนั้นมันคือ
เศษ
เศษแปลว่าโจทย์ข้อนี้เมื่อเราคิดเสร็จแล้วมันจะต้อง
มีเศษ
มีเศษ น้ำหวานกลุ่มที่ 2นะคะถูกต้องอ่ะทุกคนเปิดไปที่ใบงานเหมือนเดิมค่ะเก่งมากนะคะเดี๋ยวเรามาแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาข้อนี้ไปพร้อมๆกันก่อนที่เราจะ แสดงวิธีการหาคำตอบนักเรียนค่ะเราจะต้องทำอะไรก่อนนะ
ประมาณคำตอบครับ
ดีมากค่ะอ่ะประมาณคำตอบก่อนครูเขียนก็ได้นักเรียนเขียนของนักเรียนลงไปเลยค่ะประโยคสัญลักษณ์
สี่เหลี่ยม
ต่อไปทำในสิ่งที่นักเรียนบอกครูเมื่อกี้ก็คือเราต้อง
ประมาณ
ประมาณค่าของคำตอบประมาณคำตอบประมาณคำตอบไปเท่าไหร่ดีคะ
ได้
ถ้า500หารด้วย50มันจะหารได้ลงตัวพอดีเป๊ะเลยค่ะได้เท่ากับ
10
10แปลว่าสุดท้ายแล้วเราจะจัดได้10 ตะกร้าแต่เรามีไข่ไก่แค่500ฟองไหม
ปากกา ไม่
ไม่อ่ะแล้วถ้าสมมติครูนะนักเรียนแล้วอันนี้ครูบ้างถ้าครูประมาณเป็น600มีไข่ไก่อยู่600นะคะจัดใส่ตะกร้าละ50ฟอง นักเรียนว่าครูจะจัดได้กี่ตะกร้า
12ตะกร้าครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะได้เท่าไหร่คะ
12ตะกร้า
12ตะกร้าคิดอย่างว่องไว12 5 60ก็คือตรงนี้พอดีใช่ไหมคะได้12ตะกร้าแปลว่าจะถึง12ตะกร้าไหม
ไม่
ไม่ถึง
ถึงไหมคะทำไมไม่ถึง
เพราะว่า600 มากกว่า
เพราะ ว่า600มันมากกว่า
5 5กับ 575ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเรามีไข่ไก่เพียงแค่
575
575 ฟองถึง600ไหมคะ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงดังนั้นข้อนี้เราจะประมาณคำตอบว่าใครจะตอบให้เพื่อน3แถวนี้ยกมากที่สุดค่ะ1คนตอบใครพีก็ได้ค่ะ
10 ฟองค่ะ
10 ฟองพอดีเป๊ะไหมคะใช้คำว่า
อยู่ระหว่าง
ประมาณคำตอบว่ามันจะต้อง
มากกว่า 10 แต่ไม่เกิน 12
มากกว่า 10 แต่ไม่เกิน 12อ่ะเขียนลงไปนะคะประมาณคำตอบได้ว่า
มากกว่า
มาก กว่า
10แต่ไม่ถึง12
แต่ไม่ถึง 12 แล้วนักเรียนรู้คำตอบไหม
รู้ค่ะ
รู้ว่า
11
ทำไมอะคะ
จัดได้11 ตะกร้า
ทำไม นักเรียนคิดว่าเป็น 11 คะ
เพราะว่า 11อยู่ระหว่าง
เพราะ ระหว่าง
เพราะว่า 11 อยู่ระหว่าง
10 กับ 12
10 กับ 12 โอนักเรียนยอดเยี่ยมมากนะคะทีนี้พอมันเป็นวิธีการทำวิธีหาผลหารในเรื่องของโจทย์ปัญหาเอามาเขียนเป็นขั้นตอนตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นการดำเนินการหาคำตอบนักเรียนขาบรรทัดแรกเขียนว่าอะไรดีเอ่ย
มี
อธิบายว่าอะไร
ไข่ไก่
มีไข่ไก่
575
575 ฟอง มีไข่ ไก่575 ฟอง บรรทัดที่2เขียนว่าอะไรคะ
จะใส่ตะกร้าละ50 ฟอง
นักเรียนเขียนเลยค่ะจัดใส่ตะกร้าละ50 ฟอง บรรทัดที่3ล่ะ จะ จัด
ได้
ได้ ต้องใส่คำว่ากี่ไปอีกไหมคะ
ไม่
กี่ตะกร้าทำไมเพราะอะไรทำไมเราถึงไม่ต้องใส่แล้ว
เพราะเรากำลังจะตอบคำตอบครับ
ใช่เรากำลังจะหาคำตอบให้กับคำถามของเขาจะจัดได้บรรทัดนี้นักเรียนต้องเขียนว่า575
จะจัดได้
หารด้วย50นักเรียนคะหน่วยจะเป็นอะไร
เหมือนจะเป็นฟอง
ดูนะ ฟองฟองเพราะฉะนั้นบรรทัดนี้ก็ต้องเป็นฟองใช่ไหม
ฟอง
ครับ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะจัดได้สมมุตินะ10 ฟอง เหรอ
10 ตะกร้า
หน่วยต้องเป็น
จะ
ตะกร้า
ตะกร้าจะจัดได้ จุดจุดจุดตะกร้านะคะจะจัดได้575หารด้วย50ตะกร้านักเรียนคะหน่วยเนี่ยมันไม่เหมือนกับตอนที่นักเรียนแสดงวิธีการบวกวิธีการลบใช่ไหมคะเห็นไหมมันมี2หน่วยนักเรียนต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องต่อมาทำอย่างไรต่อ
และเหลือไข่
หาคำตอบ
ไม่ค่ะ
เหลือไข่
ทำอะไรคะ
หาคำตอบ
หาคำตอบครับ
เราก็หาคำตอบโดยวิธีการ
หายาครับ
แสดงวิธีการ
ครับ
หารยาวนักเรียนค่ะนักเรียนเคยแสดงวิธีการหารยาวมาแล้วไม่ยาวมากไม่ยาวมาก575หารด้วย50ช่วยกันคิดช่วยกันทำไปพร้อมๆกันค่ะเพื่อนที่ไม่เข้าใจจะได้ทำได้นักเรียนคะครูจะนำ50ย้อนกลับไปนะความรู้นะคะเรื่องการหารที่ตัวหารมี2หลักครูจะนำ50ไปหาร
ร้อย
5ในหลักร้อยได้กี่ร้อย
ร้อย
ศูนย์ร้อยครับ
ตอบค่ะใครจะตอบชูมือพีค่ะ
000ครับ
0 ร้อยค่ะ P กลุ่มที่ 2นำ50 ไปหาร 5 ในหลักร้อยได้0ร้อยทีนี้ทำยังไงต่อ มันก็เหลืออยู่
เอาศูนย์ลงมาข้างล่าง
เอา
มันเหลืออยู่กี่ร้อย
เอา500มา
500
มันก็เหลืออยู่
รวมกับ 70 ครับ
500นำ500 ไปรวมกับ 7 ในหลัก 10 จะได้
10
570
570
507 แบบ
สออีบอ 10
เก่งมากสออีบอ10 กลุ่มน้ำหวานตอบเสียงดังฟังชัดเป็นผู้นำขึ้นมานะคะ ต่อไปนำ50นำ50นะคะ ไปหาร 570 สออีบอ 10 จะได้กี่สิบ
บอ10 10 ครับ
10
10
10ครับ10ครับ
ตอบ
10ครับ
10ครับ
1 10ค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยมาเขียนนะอ่ะกลุ่มที่ 1 กับกลุ่มที่
3ครับ
3 ค่ะ ได้1 10ค่ะ1 10ได้1 10ตรงนี้เขียนว่าเท่าไหร่ดี เขียนเท่าไหร่1
50
10ก็เท่ากับ
50
50 1คูณ50ได้50ใช้วิธีลัดเลยนะคะ แล้วยังไงต่อ ลบกันก็จะเหลือกี่สิบคะเหลือ70โอ้นำ50ไปหาร7ในหลัก10เนี่ยที่มันเหลืออยู่เนี่ยได้กี่สิบคะ
70 หารไม่ได้ครับ
ได้10
ได้กี่สิบคะ
10ค่ะ
ได้กี่สิบคะ
10ค่ะ
10
ใครว่า1 10ใครว่าไม่ได้ค่ะ การไม่ได้คืออะไรโยก็คือ
50 หาร7ไม่ได้ครับ
เป็นได้กี่สิบ
ต้องได้75
ได้กี่สิบ
70
ในเมื่อมันไม่พอใช่ไหมคะพอไหมคะ
ไม่พอ
ไม่พอทำยังไงโย
เอาไปรวมกับหลักหน่วยหลัก 5
นำ 70ไปรวมกับ
5ในหลักหน่วย
5ในหลักหน่วยก็จะกลายเป็น
75
75ซึ่งวิธีการนั้นที่นักเรียนถนัดก็คือการ
เอาดึง
ดึงมันลงมานะคะนำ70ไปรวมกับ5ในหลักหน่วยก็จะได้
10
75 10ครับ
75หน่วยนำ50ไปหาร75หน่วยได้กี่หน่วย
1
น้ำหวานชูก่อนได้
1 หน่วย
1 หน่วยค่ะ1หน่วย1คูณ50ได้
50
50ดีมากน้ำหวานครูติดอยู่1แต้มนะคะไม่ลืมนะคะเหลือเท่าไหร่
25
โอ้ต่ำมากเลยนักเรียนมองเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
นักเรียนมองเห็นนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลืออยู่25หน่วยนำ50ไปหาร25หน่วยพอไหมคะ
ไม่พอครับ
ไม่พอ
ไม่พอสรุปแล้ว25ก็กลายเป็น
เศษ
เศษครูถามว่าเศษ25เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมทำไมถึงได้เพราะ
50มากกว่าเศษ
ว่า25เศษที่ได้นี่มัน
น้อยกว่า
น้อยกว่าตัวหารโอ้นักเรียนเก่งมากเสียงดังฟังชัดให้คนละ1แต้มถูกต้องค่ะอ่ะทีนี้นักเรียนค่ะก่อนที่จะสรุปคำตอบดูก่อนว่าคำตอบที่เราได้คือ11ตะกร้าแล้วก็เหลือไข่ไก่25ฟองสมเหตุสมผลกับที่เราประมาณคำตอบไว้ไหม ทำไมคะเพราะว่าเราประมาณ
ไม่ กว่า 10แต่ไม่ถึง12
ซึ่งโอ้โหยอดเยี่ยมมากนะคะเพราะฉะนั้นสรุปคำตอบนะคะ ครูขออนุญาตขีดเส้นแบ่งฝั่งนี้แต่ของนักเรียนต่อให้ยาวเลยนะคะใบงานนักเรียนพอ กระดานของครูไม่พอ ดังนั้นอะไรเอ่ย575หารด้วย50ได้
11
11เศษ
25
25เก่งมากค่ะเศษ25ย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งสมเหตุสมผลกับที่เราประมาณคำตอบไว้ไหมคะ
สมเหตุสม
สมเหตุสมผลยังไงอ่ะยังไงคะ เพราะว่าเราประมาณว่า
กว่า10แต่ไม่ถึง 12
ตรงเลยไหมตรงเลยไหมคะ แล้วนี่ที่บอกว่าไม่ถึง12แต่นี่โอ้โหตั้ง 25เกี่ยวไหมคะเนี่ย25ไม่เกี่ยวมันเป็น
เพราะว่า
เศษครับ
เศษของไข่ไก่ที่
เหลือ
เหลือสงสัยมันอาจจะแตกใช่ไหมคะไม่มีคนต้องการต่อมา ได้สรุปคำตอบแล้วต่อไปก็
ตรวจ
ตรวจคำตอบดีมากตรวจคำตอบ ใช้ยังไงนะตรวจคำตอบต้องทำยังไงนะคะชูมือค่ะกันค่ะ น
ผลค่ะ
ำผลหารนำผลลัพธ์
ผลลัพธ์ไป
มาคูณ
ไปคูณกับ
ตัวหารครับ
ตัวหารนะคะนำผลลัพธ์ 11
แล้วก็บวก
แล้วก็บวกกับ25
คูณ ดีมาก
ต้องใส่วงเล็บด้วย
ดีมากค่ะใส่วงเล็บด้วยแล้วก็บวกด้วย
25
25นะคะ
เท่ากับ
เท่ากับ
550 บวก
บวก
25
25 550บวก25เท่ากับ
575
ครูเก่งอีกแล้วค่ะ นะคะ ครูเก่งอีกแล้วเพราะฉะนั้นคำตอบที่นักเรียนคิดมาถูกหรือผิด
ถู
ถูกต้องและขั้นตอนสุดท้ายนะคะนักเรียนก็สรุปคำตอบ
ก ต่อ
อย่าลืมอะไรคะ
ขีดเส้น
ขีดเส้นใต้สองเส้นขีดเส้นนี้ใช้มือลากเลยได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะตอบว่า
จัดได้ 11 ตะกร้าและเหลือไข่ไก่25
จะ
ฟอง
แค่นี้เองนักเรียนก็ขีดเส้นจบนะคะ แค่นี้เอง ให้นักเรียนช่วยกันสรุปอีกครั้งหนึ่งสิว่าถ้านักเรียนเจอโจทย์ปัญหาปุ๊บ ขั้นแรกเราควรจะทำอะไรคุณโยค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะโยคะทำอะไรคะ
อ่านโจทย์และทำความเข้าใจครับ
อ่านโจทย์เพื่อทำความเข้าใจอ่านเฉยๆได้ไหมอ่านแบบเพื่อไม่ให้ครูดุแบบนี้ได้ไหมไม่ได้ต้องอ่านเพื่อ
ทำความเข้าใจครับ
ทำความเข้าใจคุณโยกกลุ่มที่1นะคะ ขั้นตอนที่1ทำความเข้าใจ ต่อมาลองย้อนอดีตกลับไปแล้วเราทำอะไรกันต่อ ขั้นตอนที่2น้ำหวานค่ะอะไรนะคะวางแผนอะไรคะวางแผนเรื่องอะไรคะ
เพื่อ
แก้ไข
แก้ปัญหา
วางแผนเรื่องการแก้ปัญหาแก้ปัญหาของอะไรของชีวิตตัวเองหรือของโจทย์ ของโจทย์นะคะพอเราดูปุ๊บเราก็ต้องมาวิเคราะห์แล้วว่าโจทย์ข้อนี้เราจะใช้วิธีการ
อะไร
ใช้วิธีการอะไรอาจจะเป็น บวกอาจจะเป็นลบคูณหรือหารนะคะแต่วันนี้นักเรียนเดาได้เลยว่าใบงานที่นักเรียนได้ไปต้องเป็นการ หารไม่มีคูณนะคะ วางแผนแก้ปัญหา ขั้นที่3ค่ะ
การดำเนินการแก้ปัญหา
การดำเนินการแก้ปัญหาตอบได้ดีมากเราดำเนินการแก้ปัญหาไปเพื่ออะไรให้พี1แต้มกัน
หาคำตอบครับ
ดีมากค่ะเราต้องการหาคำตอบในสิ่งที่
โจทย์
โจทย์เขาถามเมื่อกี้ครูให้น้ำหวานยัง อย่างอ่ะน้ำหวานพี กันนะคะเราก็ดำเนินการแก้ปัญหาเลยแสดงวิธีการหาเลยนะคะว่าสุดท้ายแล้วได้คำตอบอะไร1 2 3อุ้มค่ะ
ตรวจสอบค่ะ
ตรวจสอบอะไรคะ
ตรวจสอบ
ตรวจสอบ คำตอบนะคะเพื่อนช่วยตอบอุ้มก็ตอบได้นะคะขั้นสุดท้ายคือการตรวจสอบคำตอบนักเรียนค่ะนักเรียนตรวจสอบไปทำไมคะ
เพื่อจะได้รู้ว่า
จะได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วคำตอบที่เราหามาจากขั้นตอนที่3นั่นมัน
ถูกไหมคะ
ถูกหรือผิดแล้วนี้เราทำถูกหรือผิด ถูกนะคะอ่ะยอดเยี่ยมมากเดี๋ยวแจกใบงานให้คนละ2ใบนะคะ ส่งไปด้านหลังค่ะ ขอบคุณค่ะน่ารักมากเลย เก็บใบงานเรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะหัวหน้าเชิญค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู